สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศการสอยดาวที่บ้านดอนแก้วนะครับ ก็ถือว่าคึกคืนน่าดูของรางวัลใหญ่เริ่มออกเริ่มทยอยออกนะครับผมเริ่มทยอยออกนะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับบัตรราคายี่สิบบาทเด้อ ป๋าเอามาดูมาดูของรางวัลนะครับผม อันนี้มีหมอนนี่คือของรางวัลนะครับ มีหมอนมีกาน้ำร้อนนะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะครับผม ใจเย็นๆนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านใครที่มาก็นี่นะครับผม
ปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปที่ละหาคนหาคนเด้อหาคนเข้าไปเพราะว่า
อันนี้เป็น ของรางวัลนะครับผมของรางวัล
ขอให้เพิ่นพ้นจากทุกข์เนาะ หากว่าเพิ่นทุกข์แล้วก็ให้สุขไปด้วยเดชะผลบุญของแม่
วันนี้มีหมอลำนะครับมีหมอลำด้วยนะครับผม ของรางวัลใหญ่เริ่มออกนะครับผมของรางวัลใหญ่เริ่มออก ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับทำบุญนะครับทำบุญสอยดาว นะครับนี่ประการ สอยดาว ของรางวัลมี สองพัน กว่าชิ้นนะครับของรางวัลมี สองพัน กว่าชิ้น
โรงทานนะครับ
อันนี้ชั้นวางของนะครับชั้นวางของพิเศษนะครับโอ้
โรงทาน ถ้าไม่เข้าแถว เรียบร้อยจะไม่แจกนะครับ
ตอนนี้เริ่มเริ่มคนเยอะ
แต่แล้ว มายืนเฝ้าประตู คุมทรัพย์ไปเพื่อนนะครับ
ให้สุขมีเงินมีทองลาภ
สี่หนึ่งสองสามสี่
ก็เก็บบรรยากาศบรรยากาศนะครับเก็บภาพบรรยากาศ
ยืนยืนเฝ้า ตะกร้าใส่บัตรนะ
ตอนนี้หมอลำก็เริ่มซ้อมแล้วครับผมเริ่มซ้อมแล้วนะครับ ก็ อย่างนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมเสียงดนตรีมา อ้าวเสียงดนตรีลงผมก็ขึ้นนะครับอ้าวพัดลมนะครับผม
ผู้ใดซื้อบัตร เรียบเรียบร้อยต่อแถวนะครับ มันจะได้มีภาพสวยงามเกิดขึ้นครับ
อ่ะภาพบรรยากาศนะครับ
เช็คที่หนึ่งสอง
ภาพบรรยากาศนะครับผม
เช็คที่หนึ่งสองสามครับ
โอ้หมอลำก็เป็นตาหาวเลย
ถือการการกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านบอก
ต่อต่อแถวครับผู้ใดได้ผู้ใดจับได้
แก้วเมื่อ
นะครับเช่นนี้ครับพี่น้องที่รักนักแสดงครับเดินทางมาถึงแล้วก่อนอื่นครับขออนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญส่งเสียง
ก็ บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศงานบุญงานกุศลนะครับ
สาธุเด้อแม่ไปบุญเอ้ย
ประสานไปยังทีมงานทางด้านไฟ ทีมงานทางคณะเจ้าภาพนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับหรือเสด็จทีมงานทางด้านไฟ
เอ อ อวยพรให้
ทีมงาน
คุณแม่ประธานว่าประธานเมืองนะครับพี่น้องขึ้นกล่าวเปิดงานด้านบนเวที
ที่โลกโลกยามี
นะครับเนาะนะครับ
ที่อาพาน
เพื่อเปิดงานทำการแสดงนะครับ
นี่ก็บรรยากาศภายในสอยดาวผ่านไป
หาผู้ใดในพัดลมมาเลย
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ขอใส่ได้คุณแม่
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเรียนเชิญทีมงานท่านประธานนะครับทีมงานท่าน
อากาศมันร้อน
คณะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขึ้นบนเวทีครับเพื่อกล่าวเปิดการเปิดงานนะครับเนาะนะครับให้กับพวกเราชาวทีมงานครับวันนี้นะครับ
โอ้ฝั่งนั้นได้กระเป๋านะครับฝั่งนั้นได้กระเป๋า
มีผู้พิเศษสาวออนไลน์นะครับร่วมด้วยนะครับเสี่ยโบ เค เอส อาร์ นะครับที่ได้มีโอกาสนะครับเนาะนะครับมายืนเยี่ยมความมวลความเสริมฝากตนพิตนองนะครับ
ประตูไส้
ทั้งปวง
เอาเบอร์มาขึ้นเพิ่นแน่
ช่วงนี้ขอกราบขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะครับทีมงานนะครับคณะสัตยาเจ้าภาพนะครับได้มาทำผลงานครับขึ้นบนเวที
อ่ะ ก็
นะครับเพื่อ
ช่วงนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่า
กล่าวเปิดการเปิดงานนะครับ
จงเป็นประทีปแก้วใส่ซอง
โอเคนะครับยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ยังนั่น
ตาใส่ตาใส่
เป็น
เอาเบอร์มาคืนเพิ่นนะครับ
ตอนนี้ปล่อยค่อยๆปล่อยเข้ามานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแต่ข้างนอกน่าจะร้อนนะครับผม
รถปวงเว้นยากัน
ก็เริ่มมาครับเริ่มทยอยมาเรื่อยๆ
จงเป็นสะพานเป็นแม่เงาไต
ผู้ใดซื้อบัตรแล้วจับหลอดแล้วครับยืนต่อแถวถ่าด้วยครับเด้อ
ไปสันฟ้า
ได้กันทุกคน
วิมานแก้ว
จักรยานก็ยังไม่ออกตู้เย็นก็ยังไม่ออก
แดนพระพุทธพุนละเด้อแม่กายุนไปดี เออ โอ้
ลุงหนึ่งสองสามมัน
ครับมึงเด้อคณะกรรมการกันคนพูดเนาะ
หัวหน้ากรรมการรับบัตรที่ไหนเนาะ พี่น้องเขามาแล้วเหรอ
เอาเป็นเบิ่งซอยๆกันเนาะ พี่น้องบ้านเฮาครับคณะกรรมการของเฮา
กรรมการรับต้นครับกรรมการรับต้น
ของรางวัลใหญ่ เบอ ร์จักรยาน
อยู่ไหนครับ
จักรยานยังไม่ออกนะครับอันนั้นเป็นที่วางของนะครับ ชั้นวางของ
กรรมการรับต้นอยู่ไหนเนาะครับเนาะ
โอเคครับเสียงประสานนะครับจากทนายไฟ
รับต้นกันนะครับ
อันนี้ก็
นะครับทีมงานทาง
ขอเรียนเชิญนะครับเด้อ
ท่านผู้นำนะครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นให้เปิดมาทำการแสดงเรียนกันไปก่อนนะครับเนาะ
พี่น้องเนาะผู้ที่พอท่านใด
ตาใสเอาเบอร์มาคืนผมนะครับตาใส
เดี๋ยวจะ พอทีมงานท่านประธานนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่มากนะครับเปิดจะ
ขึ้นแล้วบอก
นะครับขึ้นกล่าวเปิดการเปิดงานอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับเนาะถือว่าให้ทีมงานครับได้เปิดมาทำการแสดงกันไปก่อนนะครับเพื่อเอิญพี่เอิญน้องนะครับเนาะ
โอ้ยขอโทษอะไร
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ